10 ตัวละครโคตรฉลาดในเรื่องวันพีซจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเพื่อนๆหลายคนเคยสงสัยไหมล่ะครับว่าตัวละครที่มันฉลาดในเรื่องวันพีซเนี่ยมันฉลาดแค่ไหนกันและมีใครกันบ้างนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับเหล่าตัวละครที่มันฉลาดฉลาดเหลือเกินนะครับเล่นเอาเนี่ยไม่รู้เกิดมานะครับกินอะไรเป็นอาหารนะครับฉลาดเหลือเกินนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นไหวพริบปฏิภาณนะครับหรืออะไรต่างๆจะพยายามนำเสนอนะครับให้มันหลายรูปแบบและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้ 2 ช่องทางเลยและเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับเบนเบคแมนตัวละครนะครับที่เปิดตัวมาในช่วงแรกเลยของ One Piece นะครับแต่เราก็แทบจะไม่ได้เห็นความสามารถฝีมือของเขาเลยแต่ก็เคยมีการเปิดเผยแหละครับว่าหากพูดถึงนะครับตัวละครนะครับที่แบบว่าอยู่ในทะเลแถบอีสต์บลูทางด้านเบนเบคแมนนะครับนับได้ว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่มี IQ นะครับสูงที่สุดเลยนะครับในบรรดาเหล่าตัวละครในทะเลแถบนี้เพราะถือได้ว่านะครับสำหรับเบนเบคแมนนั้นเป็นมันสมองนะครับให้กับคนนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงมากๆเลยและเขานะครับยังเป็นรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดนี้ด้วยนะครับการที่ว่าผมแดงแชงคูดนั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นสี่จักรพรรดิในโลกวันพีซได้เบนเบคแมนก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอดซึ่งเรานะครับก็ต้องไปรอรับชมดูแหละครับว่าในอนาคตนี้นะครับจะมีการเปิดเผยนะครับความสามารถหรืออะไรของเบนเบคแมนไปมากกว่านี้หรือเปล่าแต่เท่าที่เราทราบนะครับถ้านับถึงความฉลาดแล้วก็เบนเบคแมนนะครับก็ไม่เป็น2รองใครเลยมาต่อที่คนที่2นะครับอย่างซีซ่าคราวนักวิทยาศาสตร์สุดต้องนะครับประจำเรื่องวันพีซนะครับหากไปป่าวประกาศว่าไอ้นี่เนี่ยโคตรฉลาดเลยนะครับก็คงจะไม่มีใครนะครับจะค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะครับเพราะพี่แกก็ดูต้องจิตๆหน่อยแต่ถ้าตัดประเด็นตรงนี้ไปนะครับพอพูดถึงนะครับ IQ ของเขาหรือความสามารถของเขาก็เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลยโดยเขานะครับก็คือเคยเป็นผู้ช่วยนะครับของดรเวก้าพังมาก่อนและเขานะครับก็คือเป็นผู้สร้างผลสมายผลปีศาจเทียมนะครับที่ถึงแม้ว่านะครับใครอยากจะกินพลังผลปีศาจไปก็ตามทีแต่ไม่สามารถหาพลังผลปีศาจได้นะครับก็สามารถตอบสนองคุณได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าพลังผลปีศาจนี้นะครับมันจะมีส่วนที่ประสบความสำเร็จในการกินแล้วก็จะมีส่วนนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะแบบว่าถ้าอยากจะสร้างกองทัพกองทัพหนึ่งขึ้นมาและได้ผลสมายของซีซ่าคราวไปกินนะครับมันก็คุ้มในการที่จะเสี่ยงนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนนะครับที่ผิดพลาดไปแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ด้วยนะครับกับพลังผลปีศาจนี้ก็คือเป็นข้อได้ข้อเสี่ยงที่มันแบบว่าก็คุ้มค่านะครับแก่การแลกมันเอามามาต่อที่คนที่3นะครับอย่างมนุษย์เหล็กแฟรงกี้นะครับแน่นอนเลยครับว่าแฟรงกี้นะครับก็อีกคนนึงเลยนะครับที่ฉลาดนะครับแต่บองบองแต่แฟรงกี้นะครับนับได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดรอบด้านมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการที่เขานะครับสามารถสร้างเรือที่สุดยอดได้อย่างเรือเทาสั้นซันนี่หรือการที่เขานะครับดัดแปลงร่างกายของตัวเองนะครับให้กลายเป็นไซบอร์กนะครับในการโจมตีและยังรักษาชีวิตตัวเองได้ด้วยนะครับก็คือมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยสำหรับมันสมองของแฟรงกี้ ซึ่งแฟรงกี้นั้นนะครับเขาจะเด่นหลาย ๆ อย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมเรือสร้างเรือนะครับหรือว่าการผลิตอาวุธ อย่างเช่นที่เขานะครับใช้พลังโคล่านี่แหละในการโจมตีเข้าไป หรือจะเป็นที่มันแบบเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาเลยก็คือโชกุนแฟรงกี้นะครับซึ่งไอ้นี้นะครับจะเป็นร่างที่มันสุดยอดมากๆเลยทางด้านการโจมตีนะครับแล้วก็ความเท่นะครับก็คือใครเห็นแล้วจะต้องหลงใหลมากเลยนะสำหรับสิ่งประดิษฐ์นี้นะครับของทางด้านแฟรงกี้มาต่อที่คนที่4นะครับสำหรับนิโคโรบินอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ฉลาดมากๆเลยนะครับคือจริงๆแล้วพื้นฐานของเธอก็เป็นคนที่หัวดีอยู่แล้ว แต่ด้วยพลังผลปีศาจของเธอนะครับจึงทำให้เธอนั้นสามารถเรียนรู้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับแบบง่ายดายจึงทำให้นะครับโรบินนอกจากมี IQ ที่สูงแล้วนะครับเธอยังมีความสามารถนะครับในการอ่านโพนิกิฟไหนจะเป็นเรื่องนะครับราวประวัติศาสตร์ต่างๆของโลกใบนี้นะครับที่เธอศึกษามาได้อย่างดี จึงถามว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับหากใครจะเป็นที่ปรึกษาได้ดีที่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อมูล หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใช้สมองเยอะๆนะครับในการคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับทางด้านของโรบินเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ช่วยกลุ่มหมวกฟางได้มากเลยนะครับในหลาย ๆ เหตุการณ์ คือลูฟี่ของเราเนี่ยมันจะตองๆใช่ไหมล่ะครับพอได้โรบินนะครับมาเสริมกำลังนะครับให้กับกลุ่มหมวกฟางเล่นเอาตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับโรบินนะครับสามารถให้ข้อมูลกับลูฟี่นะครับในการตัดสินใจได้ดีเสมอมา มาต่อที่คนที่5นะครับอย่างทาฟังก้าดีวอเตอร์ลอสำหรับลอเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่แบบเปิดตัวมานะครับก็เรื่องราวของเขาน่าสงสารนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคของเขาตั้งแต่วัยเด็กเลย จนปัจจุบันนี้นะครับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนะครับ1ใน 11 super โนวานะครับและความฉลาดของเขานะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบว่ามีอาจารย์แบบเป็นตัวเป็นตนด้วยโอเคแหละครับในตอนเด็กเขาอาจจะแบบว่าได้รับการเรียนรู้มาจากพ่อของเขานะครับว่าเอ้ยวิชาการเป็นหมอการดูแลรักษายังไงก็ตามที แต่เขานะครับก็ขวนขวายตัวเองมานะครับเพราะว่าอยากจะเป็นหมอที่รักษานะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่มันควบรวมนะครับกับพลังผลปีศาจของเขาลอจึงเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีความฉลาดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนนะครับหรือว่าการรักษาคน ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าการที่คนนึงอาจจะเป็นหมอได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าต้องรู้นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่อย่างนั้นนะครับก็คงจะรักษาคนผิดพลาดแย่เลยแหละครับในเมื่อตัวเองนั้นไม่ได้มีความรู้อะไรเลย มาต่อที่คนที่6นะครับอย่างดรคูเรฮะนะครับผู้ที่เป็นอาจารย์ของชอปเปอร์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าดรคูเรฮะนะครับเธอเป็นคนที่มันฉลาดมากๆเลย สามารถนะครับยืดอายุนะครับความสวยงามของเธอได้ด้วยนะครับซึ่งตอนแรกนะครับผมคิดอยู่ว่าจะเอาชอปเปอร์เข้ามาดีหรือดรคูเรฮะนะครับแต่คิดว่าการที่ชอปเปอร์เก่งได้ก็คงจะมีอาจารย์ที่ดีนะครับอย่างดรคูเรฮะก็เลยใส่มาคนเดียวแล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปเนาะสำหรับดรคูเรฮะนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่สอนชอปเปอร์มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่ชอปเปอร์สามารถนะครับรักษาโรคได้เยอะขนาดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมาจากดรคูเรฮะนะครับซึ่งถ้าพูดถึงว่าคนที่เป็นหมอนะครับในเรื่องวันพีซที่เป็นระดับ top เลยนะครับดรคูเรฮานะครับต้องอยู่ในนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความสามารถและความฉลาดของเธอนะครับจึงทำให้นะครับไม่ว่าคนนะครับจะมารักษากับเธอยังไงก็แล้วแต่ก็มักจะหายนะครับจากโรคนะครับที่ว่าเธอนั้นได้ทำการดูแลแล้วก็รักษามาต่อที่คนที่7นะครับอย่างวินสโมกจัดวินสโมกจัดนะครับก็คือเป็นพ่อนะครับของทางด้านของซันจินะครับแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนะครับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โคลนเอ่ยนะครับหรือว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับอย่างเรดสูทนะครับหรือว่าวิทยาการต่างๆนะครับของตระกูลนี้นะครับก็มาจากจัดเกือบทั้งหมดเลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจัดนะครับในอดีตนะครับเคยเป็นแบบว่าผู้ร่วมมือกันนะครับกับดรเวก้าพังด้วย ซึ่งความฉลาดของจัดนะครับเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขาสร้างขึ้นมา หรือว่าจะเป็นมนุษย์โคลนนะครับซึ่งมันสิ่งที่มันสร้างยากมากๆ หรือชุดเรดสูทนะครับที่มีความสามารถระดับสูงเลย สามารถเพิ่มนะครับประสิทธิภาพต่างๆนะครับให้คนในตระกูลวินสโมกอย่างมาก ถ้าพูดถึงว่าจัดเนี่ยถ้าแบบพี่แกนะครับทำเรื่องดีๆแล้วก็นะครับน่าจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีต่อโลกนี้มากกว่าเนาะแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับจากการที่เห็นลูกชายตัวเองนะครับก็คือกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น จากตอนแรกที่ตัวเองนะครับคิดว่าซันจินี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มันล้มเหลวหรือผิดพลาดนะครับแต่ปัจจุบันนี้เขานะครับยอมรับในตัวของซันจิแล้วแหละครับว่าไม่ใช่เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ล้มเหลวสำหรับเขา มาต่อที่คนที่8นะครับอย่างเซนโงคุอดีตจอมพลเรือนะครับของศูนย์ใหญ่ทหารเรือนั่นเองนะครับซึ่งเซนโงคุเป็นตัวละคร1ตัวที่ถือได้ว่านอกจากมีฝีมือความสามารถที่เก่งกาจแล้วนะครับยังเป็นมันสมองนะครับให้กับทหารเรืออีกด้วย เราจะเห็นได้เลยเลยครับว่าในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดนั้นนะครับที่ทางด้านทหารเรือนะครับสามารถกุมความได้เปรียบมากกว่านะครับทั้งที่ปะทะนะครับกับคนระดับ4จักรพรรดิเนื่องจากมันสมองของเขาเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นการตั้งแผนการตั้งรับนะครับหรือตั้งแผนการรุกนะครับหรือการโต้กลับต่างๆนะครับเซนโงคุจะเป็นคนตัดสินใจนะครับแล้วก็มักจะตัดสินใจได้ดีเสมอมา หรือจะเป็นการนะครับที่ทำให้ศึกครั้งนี้นะครับอย่างมหาสงครามมารีนฟอร์ดหยุดลง ก็เป็นเพราะการตัดสินใจของเซนโงคุส่วนหนึ่งด้วยนะครับหากไม่ได้เขาในการตัดสินใจที่มันฉลาดแบบนั้น บางทีแล้วนะครับอาจจะเกิดความสูญเสียนะครับทางด้านฝั่งทหารเรือมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งการที่เขานะครับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนะครับคนระดับจอมพลเรือได้ในหลายปีมานี้นะครับมันไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยและฝีมืออย่างเดียว มันเป็นเพราะมันสมองของเขาด้วยเช่นกัน มาต่อที่คนที่9นะครับอย่างดรฮอกแบ็กนะครับศัลยกรรมอัจฉริยะนะครับผู้ที่เป็นคนนะครับตัดต่อนะครับร่างซอมบี้นะครับให้กับกองทัพของเกโคโมเรียสำหรับฮอกแบ็กนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ฉลาดมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่ว่าเขาเนี่ยเป็นหมอศัลยกรรมนะครับมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะครับต้องใช้ทั้งฝีมือความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ ซึ่งเขานั้นนะครับจะมีความสามารถที่สูงมากๆเลย แต่ก็จะมีความชั่วร้ายด้วยนะครับในการทำสิ่งต่างๆ แต่หากเรานะครับนับเพียงแค่ด้าน IQ ของเขาความสามารถต่างๆของเขานะครับในการที่ทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดของทางด้านของนะครับเกโคโมเรียยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ฮอกแบ็กนะครับเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นส่วนสำคัญนะครับและความฉลาดของเขาเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆ ตามสมชื่อฉายานามของเขาเลยนะครับที่เขาเป็นศัลยกรรมอัจฉริยะมาต่อที่คนที่ 10 นะครับ คนสุดท้ายนะครับ นับได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่ฉลาดที่สุดแล้วนะครับในเรื่องวันพีซก็คือดรเวก้าพังดรเวก้าพังนะครับเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลย รัฐบาลโลกนะครับอยากได้ตัวเขามากๆนะครับแล้วก็นำตัวเขาไปนะครับในการวิจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆนะครับในเรื่องนะครับหรือการเอาคูมานะครับเป็นต้นแบบนะครับในการวิจัยนะครับสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เป็นอาวุธสำคัญแก่รัฐบาลโลกและปัจจุบันนี้นะครับก็มีสิ่งประดิษฐ์อย่างหนึ่งนะที่เขายังไม่ได้บอกนะครับว่าอะไรแต่สามารถมาทดแทนนะครับระบบ7เทพโจรสลัดได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ามันต้องมีฝีมือและความสามารถระดับสูงมากๆ และการที่เขาเปลือยหัวมาขนาดนี้นะครับว่าดรเวก้าพังเป็นตัวละครที่แบบโคตรฉลาดเลยนะครับในเรื่องวันพีซ เราต้องไปรอดูแหละครับว่าจะมีการเปิดเผยหน้าตาของพี่แกยังไงและความสามารถนะครับนอกจากความฉลาดแล้วจะมีอะไรอยู่บ้างแต่ถ้าหากนะครับนับว่าความฉลาดในเรื่องนะครับผมยกให้เขาเป็น number one เบอร์หนึ่งเลยสำหรับดร.เวก้าพังเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10ตัวละครนะครับที่ฉลาดนะครับในเรื่องวันพีซนะครับคือจริงๆมันก็จะมีบางตัวละครนะครับที่แบบก้ำกึ่งเนาะในการใส่มาในคลิปนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถใส่มาได้เลยคิดว่าตัวละครตัวไหนนะครับฉลาดบ้างนะครับในเรื่องวันพีซจะเป็นชอปเปอร์หรือใครก็แล้วแต่นะครับลองมาละกันสำหรับ3คนละกันที่เพื่อนๆอยากให้แบบว่าใส่เข้ามาสำหรับตัวละครนะครับที่มันฉลาดในเรื่องวันพีซก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆละกันและสำหรับใครอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาอันนี้ก็จัดให้นะครับตามที่ทุกคนขอแล้วและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถกดติดตามได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ